เมื่อกี้เข้าไปในห้องเสียงก็ค่อนข้างที่จะดังเพราะว่าเป็นเสียงสว่านนะฮะ ก็วันนี้ ทีมงานเยอะนะฮะมีทั้งไฟฟ้า ทั้งทีมติดกระเบื้องนะ เอฟ ซี แล้วก็ข้างหน้าพี่เบียร์ก็เก็บงานอยู่ ทายาแนวนะฮะทายาแนว อยู่แทบจะทุกจุดเลย ยาแนวสีครีมนะฮะรอบนี้กลับมาซื้อของอีกแล้วนะ เอฟ ซี มาซื้อของให้คุณแม่นะฮะเป็นอิฐมวลเบาแล้วก็อิฐปูน อ่าเอาไว้ก่อนะครับเป็นอิฐอิฐก่อสำหรับอิฐมวลเบาก็ จบของผมเมื่อเช้าตอนนี้ของแม่ต่อก็ทีมพี่ทุยน่าจะได้ ไปทำให้กับแม่น่าจะมะรืนนี้ก็น่าจะเริ่มได้นะฮะเข้าไปทำบ้านของแม่ตอนนี้ฮะของอันนี้ของผมก็ซื้อมานะฮะนี่ ซื้อมา เก็บงานฮะเป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆแล้วก็ตัวกาว กาวตะปูเอาไปติดมอบนะฮะวันนี้หนวดยังไม่ได้โกนเลย เอฟ ซี หนวดคอยไม่ได้โกนเลย โอเคนะ เอฟ ซี กลับบ้านต่อนะฮะโปรเจกต์เรา โอเค อ๋อเมื่อกี้เนี่ยคือ ตอนแรกว่าจะสั่งอิฐมวลเบาเนี่ยคือจำนวนเต็มนะ เอฟ ซี แต่ว่ากะระยะไม่ได้พอดีเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีจัดส่งฟรีถ้าหากว่าซื้อเกินประมาณนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทผมก็เลยแบ่งไว้สองล็อกเมื่อกี้ไม่ได้สั่งทีเดียว เรา เอาไปก่อดูก่อนแล้วทีนี้เนี่ยขาดเหลือเท่าไหร่เราค่อยสั่งรอบสองกะว่าให้มันเกินเกินหน่อยเราจะได้ส่งฟรีรอบที่สองก็ส่งฟรีนะฮะ วันนี้ก็เลยมาสั่งแค่ อิฐมวลเบาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็เป็นทริคนิดหน่อยในการมาซื้อของว่าถ้าสั่งรอบแรก มามันไม่พออะไรเงี้ยรอบที่สองถ้าเราสั่งแล้วมันมันจำนวนน้อยเนี่ยเขาอาจจะไม่ส่งฟรี ก็แบ่งแบ่งครึ่งครึ่งกัน โอเคเดินทางแล้วนะครับ นึกว่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วนะ เอฟ ซี พอดีเป๊ะเลย โอเค เมื่อกี้เพิ่งมา คุยกับ เอฟ ซี นะครับมาถ่ายบรรยากาศบ้านแม่ให้ดูนะฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเดินมาใน เอฟ ซี กล่าวว่า มามารอรถอิฐ มวลเบา แล้วก็เอ๊ะทำไมยังไม่มานะผมก็เลยพูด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  แล้วพอเดินกลับไปแป๊บเดียวประมาณครึ่งนาทีเขาก็ขับรถมาเขาบอกว่าสิบล้อ ผมก็นึกว่าจะเล็กกว่านี้นะฮะอันนี้สิบล้อพอดีเป๊ะเลย สั่งก่อนห้าร้อยก้อนนะ เอฟ ซี ห้าร้อยก้อนทั้งหมดน่าจะประมาณ เก้าร้อยกว่าก้อนนะเก้าร้อยกว่าพันก้อนนะบ้านหลังเนี้ยผมว่านะ เพราะว่าหักหน้าตรงหน้าต่างอะไรออกไป โอเค กลมลงมาเลยครับกลมลงมาเลย โอเคครับผม โอ้ไอเดียเขาดีนะ เอฟ ซี น้ำแอร์ น้ำแอร์มันจะหล่นลงมาใช่ไหม เอฟ ซี เขาเอามาใส่ไว้ในขวดเอาไว้ล้างมือ เมื่อกี้นี้เขาล้างมือนะฮะ ไอเดียดีมากเลย น้ำแอร์มันก็ไม่ไม่หายไป ก็มามาเป็นน้ำไว้ล้างมือนะฮะ ไปแล้วนะฮะไปแล้ว เอาเลย ฮะ โอ้โหชอบดินใหม่ นี่ดินใหม่เพิ่งมาลงใน เอฟ ซี เด็กๆชอบมากเลย พ่อก็ปรับ ด้านในให้นะฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเอา เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเอาอิฐมาส่งนะก็เลยเดินมายังไม่เห็นมานะ เอฟ ซี ก็ วันนี้นะ ก็มีทีมช่างนะฮะ เอฟ ซี มาแทบจะทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็น ในห้องน้ำ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีติดตั้ง ตัวไม้ฝาเชอร่าระแนงด้านบนที่เมย์บอกว่าอยากให้ปิดนะฮะ แล้วก็ตรงกระเบื้องพี่เบียร์ ทา ทายาแนว ส่วนในห้องนอนก็มี พี่อีกท่านหนึ่งนี่เขา ติดมอบให้เสร็จ ห้องนอนก็จะเสร็จแล้วนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกนิดนึงก็คือ เดินน้ำเข้าแค่นั้นเองพอเดินน้ำเข้าก็จบแล้วจบเข้า ก็ประมาณนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ
สวัสดี
คุณแม่บอกว่าวันนี้อยากจะพามาดู
เอ่อมาดูต้นไม้ที่แม่สะสมไว้ว่าจะ
อืม
เอาไว้ตกแต่งบ้านใหม่ของแม่
อืม
สะสมมาหลายปี มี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 แต่ต้นสวยๆนะ
ซื้อเอาก็ได้มั้งแม่
ซื้อแต่ว่ามันก็ หลายต้นมันก็เป็นเงินเยอะ
อ๋อ
แต่เวลาว่างๆเราปลูกไว้เราค่อยเอาไปบำรุงรักษาก็ได้
นี่ อ่า
นี่ต้น แม่จะไปประดับบ้านแล้วก็ต้น เฟิร์นเจ้าคุณ
อะไรนะแม่
เฟิร์นเจ้าคุณ
อ๋อ
ที่บ้านเจ้าขุนมนนายเขาชอบ
อืม
เอาไปประดับกัน นี่แม่ก็จะเอาไปบำรุงตอนนี้แม่ไม่มีพื้นที่แม่ก็ นี่ ดูแลเอาไว้ก่อนเผื่อว่า บ้านเสร็จแม่จะเอาไปแต่งร้านแต่งบ้าน
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี เนี่ย นี่ อันนี้เฟิร์นอะไรแม่
นี่ นี่เอ่อ ว่าน ว่านอะไรเนาะจำไม่ได้
ว่านเศรษฐีบ่
<laughs> ว่านไอ้อะไรเนาะจำไม่ได้นี่นี่นี่
ว่านอะไร มีหลายอย่างเลย
นี่กวนอิม
อ่ะให้ เอฟ ซี ตอบเข้ามาเนาะ นี่
เอฟ ซี ตอบเข้ามานี่นี่นี่ก็จำไม่ได้นี่ปลูกก็นานแล้วแต่ก็ลืมไป
อ๋อนี่ สวย
นี่เอ่อ เขียวกรกฎเขียวมรกต
ๆฮะ
นี่ต้น อะไรหน้าช้างหรือว่าหูช้าง ที่เขาฮิตกันนะ แม่ปลูกไว้เอาทำพันธุ์ถ้าเอาหัวมัน เวลาปลูกก็จะเอาหัวไปปลูกก็ได้ถ้าถ้าเลี้ยงดีๆมันจะสวยนะ
อืม
แต่ก่อนนี้มันแพง นี่ใบเตยหอม
ใบเตยหอม
เวลาทำ กับข้าวเครื่องครัวเครื่องอะไร ทำขนม
เห็นพี่ดีเอามาพับดอกไม้
เออได้ได้สารพัดสารพัด
ได้ใช่ไหมแม่
นี่ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยจะเข้าสวนไม่ค่อยมีเวลานี่เตย
แม่สะสมมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้สะสมมาหลายปีแล้วนะ
โอ้
กะว่าจะเอาไปขึ้นบ้านใหม่
ครับ
นี่ใบเตย
แม่นี่ดอกอะไรแดงแดงดีมากเลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้ อันนี้เป็นเขา ถักฝีมือแม่เอามาหนีบไว้เฉยๆ
อ๋อผมผมก็นึกว่ามันเป็นดอกไม้ของมันดอกสีแดงๆมาก
แม่เอามาประดับไว้เฉยๆสวยนะ
โอ้นี่ผมแม่เขาอยากแม่เขาอยากนำเสนอนะเอฟซี
อยากนำเสนอมันสวยนะ
มันสวย
นี่
เป็นความภูมิใจของแม่นะฮะ
นี่
นี่
แม่ก็รักษาไว้ดิ
อืม
สวยงามมากเลยดิ
ต้นไหนจะให้เหน่งนี่แม่
ก็จะให้บางส่วนแม่จะเอาไปเพราะว่าเพาะชำไว้เยอะอยู่
บางส่วน อ๋อ
แต่ต้องต้องอยู่ที่ร่มเงาหน่อยนะ
ครับ
เอาไว้แดดโดยตรงนี่มันจะไม่สวย
วันนี้คุณแม่พามาดูดอกไม้นะเอฟ
นี่แห้งนะมันแห้ง
ซี
สวยไหม
สวยแม่สวย
มีหลายถังอยู่
แม่กะจะปลูกขายไหมเนี่ย ถ้าแบบว่า
เออ
สะสมเยอะๆขนาดอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นเขาก็ถามซื้อแม่อยู่ถังละห้าร้อยแม่ก็ขายไปด้วยปลูกไปด้วย
ทางนี้เหรอห้าร้อยบาท
เออถังละห้าร้อยแต่ว่า
โอ้
แต่ว่าช่วงนี้มันไม่เป็นราคา
อืม มันเป็นสินค้ากระแสเนาะแม่เนาะ
แต่ก่อนแม่เอามาหน่อเดียวแค่นี้เองนี่
อืม เล็กๆแค่นี้
เล็กๆแค่นี้แม่เอามาหน่อเดียวแต่มันแผ่พันธุ์เยอะเลย
อ๋อ ครับ
เยอะแม่ก็เลยปลูกไว้อีกหน่อยมันมันถ้ามันวายใบมันวายลงเขาเอาไปปลูกก็ได้
อ๋อ
เอาไปเหน็บใหม่ก็ได้
นี่คืออย่างหนึ่งที่แบบว่าเพิ่มช่องทางให้แม่มีรายได้เพราะว่าเมื่อก่อนเข้ามาซื้อกระถางใช่ไหม
เออ ใช่เขาซื้อกระถางแม่ก็เลยหาหาหน่อหัวมันนี่มาขายด้วย
อ๋อ
ช่วงนั้นไอ้พวกร้านค้าเขามารับซื้อจากแม่แม่ก็ขายให้เขาราคาถูกๆเขาเอาไปขายเป็นพันช่วงนั้นมันบูมเนาะ
อืม ครับ ขายเป็นพันเลย
เขาไปขายเป็นพันสองพันเนี่ย
แม่ขายห้าร้อยบาท
แม่ขายห้าร้อยสามร้อยแม่ก็ขาย
โอ้
เพราะว่า
สามร้อยก็ขาย
เออแม่แม่ชอบปลูกนี่
เยอะนะ เอฟ ซี เนี่ย
เยอะนี่แต่ก่อนแม่เอามานิดเดียวแค่นี้นี่
คือ จากตรงไหนแม่
นี่หน่อเดียวแค่นี้ซะ
นี่คือจากเริ่มต้น
เออนี่หน่อเดียวแค่นี้นี่นี่นิดเดียวนี่นี่นี่
อ๋อ นี่เดียวแค่นี้
แต่แต่เดี๋ยวนี้มันแผ่พันธุ์
แผ่พันธุ์ที่เห็นนี่แหละเนาะ
แม่กะว่าจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วจะเฮ็ดทำโรงชำดีๆแล้วก็มุงสแลมดีๆแล้วก็จะปลูกมันมันมีช่วงบูมอยู่ถ้าช่วงมันบูมมันก็จะขึ้นราคา
อืม เนี่ย ต้นกระบองเพชรก็มี นี่นะฮะ
ก็เอามาหน่อเดียวเอามาปลูกไว้เล่นๆปลูกทิ้งไว้เออเออ
จากหน่อเดียว จากหน่อเดียวขยายมาเรื่อยๆนะฮะเอฟซี
เออ นี่แหละ
แม่เขาแบบว่าทำเกษตรจริงๆ
นี่นี่ไอ้ถุงเงินที่เขาฮิตกันช่วงช่วงเขาฮิตกันแม่ขายหน่อขนาดนี้แม่ก็ขายหน่อละห้าสิบบาทสามสิบบาทแม่ก็ได้หลายหน่ออยู่นะ
อ๋อ
ช่วงช่วงที่มันบูมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยบูมแม่ก็เลยไม่
อืม
ไม่ค่อยได้ดูเอาไว้แค่เอาแนว
มันเป็นสินค้าตามกระแสนะ เอฟ ซี นี่
นี่ผัก
เนี่ยนี้อยู่ข้างบ้านนะ เอฟ ซี
อยู่ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้านเรา
นี่ใบบัวบก
อืม
ใบบัวบกนี้เวลาไอ้ไอ้กินสมุนไพรเนาะเราไม่อยากกินเราไม่อยากเด็ดเราก็เอาไปปั่นปั่นปั่นแล้วก็เอาน้ำมันดูดกินแช่เย็นดูดกินใบบัวบกเราเราปลูกใส่กระถางมันมันมันปลอดสารพิษ
ฮะ อ๋อ
เราเด็ดเด็ดเด็ดเอาแบบนี้แล้วก็ไปปั่นปั่นปั่นตองเอาน้ำเขียวมันใส่ตู้เย็นกินนี่
อย่างนี้เลย
มัน มันเป็นไอ้สมุนไพร ดีต่อร่างกาย
โอ้นี่ เห็นแบบว่าเหมือนอยู่ทิ้งๆขว้างๆนี่คือมีความหมายนะเนี่ย
เออนี่มีความหมายหมดนี่ นี่ก็เวลาเราต้มน้ำดื่มเอาน้ำเข้าตู้
อันนี้ก็ใบเตย
เอาน้ำเข้าตู้
อ่า
ถ้าเราไม่ซื้อน้ำขวดเนาะ แล้วก็ไปทำขนมใส่ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ได้ มันหอมดี เตยหอมดี
เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะชอบดินใหม่เหรอ ฮะ เอโอ้โห เอฟ ซี เดี๋ยวขอส่องทางนี้เพราะว่าแสงมันจะมืด วันนี้ก็ มีทีมช่างนะฮะมาแทบจะทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นตรงห้องน้ำที่มาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้คือ ล็อกเขาไว้ว่าอย่าเพิ่งเข้ามาทำเพราะว่าติดตั้งกระเบื้องผนังยังไม่เสร็จวันนี้ก็มาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีส่วนของมอบด้านล่างนะฮะมอบด้านล่างที่กันเปื้อน ก็มีคนทำ แล้วก็พี่เบียร์ก็ทายาแนว กระเบื้องใหม่เสร็จแล้วฮะ เอฟ ซี วันนี้กระเบื้องเสร็จแล้ว แล้วก็ กระเบื้องทั้งหลังตอนนี้คือเคลียร์หมดแล้วผมดีใจมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าฝุ่นมันน้อยลง เอฟ ซี ฝุ่นมันจะน้อยลง พอ พื้นแบบเดิมน่ะคือ ปูนมันไม่ค่อยโอเคเนาะฝุ่นมันก็จะเข้าเข้าจมูกเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่แพ้แพ้พวกฝุ่นง่าย ก็วันนี้ก็คือปูกระเบื้องครบทั้งหลังเลยดีใจมาก แล้วก็มีของพี่ทุยคือติดตั้งไม้ฝาเชอร่าด้านบนที่เมย์อยากให้ทำมานานแล้วนะฮะแต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำวันนี้ก็คือทำล็อตเดียวไปเลยเมื่อเช้าผมก็ไปซื้อของ ซื้อของเสร็จก็กลับมาก็ติดตั้งเลยนะฮะ คิดว่า ตอนเนี้ยคือห้องน้ำน่ะเหลือแค่เดินน้ำก็น่าจะเสร็จแล้ว โอเคนะ เอฟ ซี วันนี้ทีมช่างเต็มบ้านเลยนะฮะว่าจะทำคลิปถ่ายคลิปก็ด้วยความที่ว่าเสียงของการก่อสร้างนะมันจะดังก็เลยทำให้เหมือน เอ่อไม่ค่อยได้พูดอะไรช่วงนี้วันนี้นะฮะคือเรื่องช่างเนี่ยถึงแม้ว่าเราไว้ใจได้ก็จริงอยู่นะแต่บางทีมันจะมีบางจุดที่เราอาจจะเปลี่ยนกระทันหันนะฮะเปลี่ยนกระทันหันหรือว่าอาจจะเพิ่มเติมกระทันหันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มีภาพแบบว่าสเก็ตออกมาในหัวตั้งแต่แรกเป็นบรีฟงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี้ยมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยก็เลยต้องนั่งดูตลอดนะฮะว่าตรงนี้ขอตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ขอตรงนี้ได้ไหมซึ่งก็บ่อยมากที่จะต้อง ปรับเปลี่ยนตามไอเดียที่เราเกิดขึ้นมานะฮะ เอฟ ซี ก็วันนี้ แม่ได้ พาไปดูต้นไม้ที่แกสะสมมาด้วยแกบอกว่าถ้าต้นไม้ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่า บ้านเสร็จก็จะเอาต้นไม้ มาไว้ที่บ้านหลังนี้นะ เอฟ ซี ที่บ้านหลังนี้สะสมมานาน ถามว่าซื้อได้ไหมก็ มันเหมือนกับว่าสะสมเอามันจะประหยัดกว่าแล้วก็เป็นความสุขด้วยแล้วก็แกก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ด้วยก่อนเนี้ยแกขายพวกกระถางต้นไม้ เนี่ย ขายพวกกระถางแบบนี้นะฮะ ก็จะมีคน พวกรักต้นไม้เนี่ยเข้ามา แม่ก็เลยได้ไอเดียก็จะปลูกต้นไม้ไปด้วยแซมไปด้วยช่วงหนึ่งมันมีต้นไม้ที่เป็นแบบว่าเป็นกระแสนะฮะเป็นกระแสพวกไม้ด่างไม้อะไรพวกเนี้ยแกก็ได้ ปลูก แล้วก็มีคนก็มาขอซื้อด้วย พูดไปพูดมานี่เขาเยอะขึ้นนะ เอฟ ซี ตอนนี้ โอเคนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิป